นี่คือ สิบ พืชผักที่มีแคลเซียมสูงกว่านมวัวครับ ในปริมาณพลังงานที่เท่ากัน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ นมวัวจะให้แคลเซียมเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มิลลิกรัมเท่านั้นครับ อันดับที่ สิบ ของเราครับ กะหล่ำปีมีแคลเซียมสูงถึง สองร้อย มิลลิกรัมครับ อันดับที่ เก้า สาหร่ายมีแคลเซียม สองร้อยสี่สิบสาม มิลลิกรัม อันดับที่ แปด กระเจี๊ยบมีแคลเซียม สองร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัมครับ อันดับที่ เจ็ด ผักเคลมีแคลเซียม สองร้อยหกสิบห้า มิลลิกรัม อันดับที่ หก ผักชีมีแคลเซียม สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิกรัม อันดับที่ ห้า เบบี้บรอกโคลีแคลเซียมสูงถึง ห้าร้อยสิบเจ็ด มิลลิกรัม อันดับที่ สี่ คะน้าฝรั่งครับ แคลเซียม แปดร้อย มิลลิกรัม อันดับที่ สาม ผักกาดขาว แคลเซียม แปดร้อยห้าสิบหก มิลลิกรัม อันดับที่ สอง วอเตอร์เครสครับ แคลเซียมสูงถึง หนึ่งพันยี่สิบห้า มิลลิกรัม และอันดับที่ หนึ่ง ครับ แคลเซียมสูงถึง หนึ่งพันหกสิบเจ็ด มิลลิกรัม ก็คือเมล็ดเจียนั่นเองครับ